สวัสดีครับ อยู่กับผมปืน Starcar รถมือ2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดูรถเก๋ง 5 ประตู เครื่อง1,500ที่ใครๆก็ตามหาอยู่กับเจ้าคันนี้เลย Honda Jazz GK 1.5S ปี 2018.19 นะครับ คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 499,000 บาท แต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้บอกกันไว้ก่อนเลยว่าได้รับส่วนลดไปเลยถึง 40,000 บาทเลยทีเดียว ก็จะเหลือเพียง 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ Honda Jazz GK ปี 18.19 แล้วถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลย ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ค่าตัวประมาณนี้ตัวเริ่มหน้าแปลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นโฉม RS ลองมาดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมพามาดูความคุ้มค่าของเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่แจ้งไป เป็น RS แล้วนะครับ คือแปลง part มาแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็น RS มาแบบสวยๆ ดูหล่อๆ อย่างกับตัวท็อปเลย แล้วก็ได้ในส่วนของนี่มาด้วย ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้แล้วด้วยนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับกับเจ้าตัวนี้โฉมหน้ามาดุดันขนาดนี้นะครับ นี่ดูได้เลยว่าสภาพสวยๆ โอเคเลยนะครับผมราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ใครที่หา Honda Jazz GK ไปเก็บอยู่ คันนี้นี่ต้องไม่พลาดแล้วแถมที่สำคัญคันนี้ลงล้อแม็กแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นแม็กขอบ 15 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับนี่ให้มาแล้วแต่งมาให้แล้วครบๆใครสายแต่งรถคันนี้ลงมาให้แล้วนะครับถ้าอยากไปทำเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็มาก่อนไปดูในส่วนของภายในตัวรถหรือสภาพภายในก็อยากจะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง และนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ4สูบนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ NA นะครับหรือเครื่องหายใจเองจะยังไม่ใช่เครื่องเทอร์โบตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเย็นกว่าเครื่องเทอร์โบแน่นอนเวลาขับทางไกลเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเครื่องร้อนกันเลย ตัวนี้ขับทางไกลได้ไม่มีปัญหาขับในเมืองก็ซิกแซกได้นะครับผมแล้วก็สภาพเป็นไงบ้างก็มาดูกันหน่อยนะครับตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าสภาพนะครับซีลเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ABS อยู่ดีๆเดิมๆนะครับแต้ม marking ยังอยู่ครบนะครับฝั่งนู้นก็เช่นกันนี่ก็คือตัวนี้นะครับแน่นอนว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% กันอยู่แล้วนะครับแล้วพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยเรา service ให้แล้วนะครับก่อนออกรถไปคือเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยคือเอาไปนะครับเอาไปขับอย่างเดียวเลยนะครับเน้นใช้งานได้ยาวๆนะครับกว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีนี้ก็ประมาณ10,000โลเลยนะครับผมแล้วก็มาเรารู้เรื่องล้อไปแล้วนะครับว่าคันนี้แต่งล้อแม็กมาให้และที่สำคัญตัวนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นตัวเริ่มก็จะได้เป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับผมนี่ให้มาถึง 2 ดอกนะครับผมให้มากันครบๆนะครับก็เวลานั้นสามารถไขตรงนี้ได้ปลดล็อกที่รีโมทได้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็มาดูภายในกันหน่อยนะครับกับเจ้าตัวนี้ก็แน่นอนภายในนะครับคันนี้ค่อนข้างสีที่จะสวยเลย สีดำนะครับคุมธีมทั้งคันนะครับผมค่อนข้างสวยเลยนะครับมีสีเบจแค่อย่างเดียวก็คือในส่วนของเพดานเขาเบาะเป็นเบาะผ้านะครับที่ก็สภาพดีนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ออปชั่นภายในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลย โอเคครับ เข้ามาอยู่ภายในกันแล้ว อยากจะให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ก็นี่เลย เลขไมล์อยู่ที่ 103,000 นิดๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับไมล์นี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีการกรอไมล์กับไมล์ไมล์ประมาณนี้นะครับ ใช้งานต่อปีเนี่ยตกปีแล้วไม่ถึง 20,000 เลยด้วยซ้ำถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับรถปีใหม่สภาพสวย แล้วมีอะไรอีกก็นี่เลย สภาพนะครับอย่างที่บอกไปว่าสวยจริงๆพวงมาลัยนะครับเป็นแบบยูริเทนนะครับยังไม่ได้หุ้มหนังไม่มี multifunction ไม่มี cruise control แต่ว่าสภาพค่อนข้างโอเคนะครับไม่มีร่องรอยการแตกของตัวพวงมาลัยเลยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับก็มีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ มีมาให้ครบๆนะครับ ไฟหน้าอะไรก็ปกตินะครับ ยังไม่ได้ออโต้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นระบบเครื่องเสียงแบบ CD วิทยุ MP3 นะครับ สามารถเสียบส่วนของนี่ USB ก็ได้ AUX ก็ได้ และสามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับตัวเริ่มถือว่าค่อนข้างที่จะครบแล้ว แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับผม manual นั่นเองค่อนข้างที่จะโอเคนะครับนี่มีเลือกโหมดอะไรให้ครบครันนะครับผมเป่าขาเป่าหน้าหรือว่าจะไล่ฝ้าอะไรต่างๆก็ทำได้นะครับความเย็นแอร์ก็ปรับได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับผม AC ทำงานปกติ แล้วก็นี่ในส่วนของด้านล่างมีอะไรอีก มีส่วนของปลั๊ก power outlet นะครับสามารถเสียบในส่วนของสายกล้องได้นะครับ เวลานั้นชาร์จไฟกล้องหน้ารถได้ หรือว่าจะเป็นชาร์จมือถือก็ได้นะครับผมช่องเก็บของมาให้ 1 ช่องตรงนี้ครับสามารถวางมือถือได้ช่องใส่กันน้ำ2ช่องนะครับแล้วก็มาในส่วนของเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับผมนี่ก็มีในส่วนของโหมด L นะครับขึ้นทางชันได้โหมด H นะครับหรือโหมดสปอร์ตเอาไว้เร่งแซงได้โหมด D Drive ขับได้ปกติ ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับนุ่มนิ่งแล้วก็แรงมากๆนะครับสำหรับ Honda Jazz นะใครที่เน้นการขับขี่นะครับตัวเริ่มเนี่ยราคาประมาณนี้ผมถือว่าคุ้มค่ามากจะซื้อไปเก็บ หรือว่าจะซื้อไปขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันคันนี้ตอบโจทย์ค่อนข้างหลากหลายอเนกประสงค์มากๆนะครับแล้วก็ในส่วนด้านท้ายห้องโดยสารด้านหลังจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนี่นะครับคือการนั่งโดยสารของ Honda Jazz นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยด้านหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่านั่งสบายมากกับมุมมองที่ค่อนข้างกว้างขวาง headroom เหลืออย่างเยอะเลยนะครับแล้วก็นี่ด้านหน้าปรับเบาะให้ผมนั่งไปแล้วด้วยซ้ำนะครับก็นี่ขาเหลือนะครับสำหรับผมในการนั่งโดยสารกับแจ๊สเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างนั่งได้สบายนะครับจะนั่งทางไกลไปเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ความอเนกประสงค์ของเขานะครับอย่างที่ผมพูดไปมีให้เยอะแล้วก็หลากหลายมากนี่ เราสามารถพับเบาะด้านหน้าขึ้นอย่างนี้ได้นะครับผมนี่ดูได้เลยว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับที่สามารถทำได้ขนาดนี้นะครับแจ๊สนะครับเป็นตัวนี้ราคาเนี่ยตัวเริ่มเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับทำได้ค่อนข้างโอเคเลยถือว่าผมประทับใจมากนะครับกับความอเนกประสงค์ของเขาแล้วก็มา ในส่วนของด้านท้ายนะครับ การดีไซน์แน่นอนนะครับ Honda Jazz ตัวนี้แปลงโฉมมาแล้วเป็นตัว RS ก็ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวนะครับ มีเหลี่ยมสันอะไรต่างๆมิติตัวรถเนี่ยคือ pop up ขึ้นมาเลยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนี่นะครับสปอยเลอร์นะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ออกมาอย่างนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้มีแบช RS มาให้แล้ว แล้วก็มาดูการเก็บของด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่ก็นี่ครับเปิดมาแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าการเก็บของนะเก็บได้มากกว้างขวางจริงๆนะครับกับเจ้าคันนี้คือค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้พับเบาะได้ 60-40 นะครับผมและเนี่ยเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับก็คือสามารถปูที่นอนนะครับ เวลาไปเที่ยวเนี่ยปูที่นอนได้สายตั้งแคมป์เนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจกับเจ้าคันนี้นะครับผมหรือไม่จำเป็นต้องเป็นสายตั้งแคมป์ใครก็ตามที่เน้นขนของเยอะพวกทีวีย้ายบ้านเนี่ยผมว่าแจ๊สคันเดียวเนี่ยคุ้มนะครับผมสามารถซื้อไปเนี่ยย้ายของย้ายอะไรได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับส่งของอะไรต่างๆเวลาไปไปรษณีย์มันเยอะแจ๊สเนี่ยคันเดียวอยู่หมัดเลย แล้วก็มา ในส่วนของสภาพด้านซ้ายเป็นไงบ้างครับกับเจ้าคันนี้ก็ให้ดูกันเลยนะครับว่าสภาพฝั่งขวาฝั่งซ้ายคล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคันนี้ก็มาสวยๆรอบคันอยู่แล้วนะครับผมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับอย่างที่แจ้งไปสำหรับเจ้าคันนี้เรามาย้ำกันอีกสักหน่อยนะครับกับเจ้าคันนี้เป็น Honda Jazz GK 1.5S ปี 2018-19 มาในราคา 499,000 ถ้าไม่คลิปผมคลิปนี้รับส่วนลดไปเลย 40,000 บาท เหลือเพียง 459,000 เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจสามารถติดต่อมาทางช่องทางนะครับ เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างได้เลย 099-969-1179 หรือจะเป็น LINE แอดที่ขึ้นอยู่ก็ได้นะครับ ผมเห็นคลิปนี้แคปไปได้รับส่วนลดไปเลย 40,000 บาทนะครับ ก็ถ้าชอบเจ้าคันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่รถใหม่ๆที่ผมจะเอามาปล่อยโปรกันอีกเช่นเคย หรือถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยยังไง ก็สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์ทางช่องทางด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้า Honda Jazz ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ